สวัสดีครับผม สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม อีกแล้วนะ วันนี้ก็อยู่ในเกม เปส สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนนะครับ ทุกคนเลยนะครับที่ยังไม่รู้นะ การใช้สกิล Double Touch นะครับผมนะ ก็คือสกิลนี้เลยเดี๋ยวผมพาไปดูนะ สกิล Double Touch มันจะมีซาร่านะครับมีนะ เราจะเอาซาร่ามาเล่นให้ดูนะครับผมสำหรับการใช้สกิล Double Touch นะ ใครวะ โอเคนะครับซาร่ามีนะ เลื่อนไปครับผม ซาร่านี่ครับอันแรกเลยนะ นี่สกิลนี้เลย อันแรกเลยนะ สกิล Double Touch นะครับผม ตัวนี้เลย เห็นปะนะครับ โอเค นะครับ ตัวไหนมีบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูนะ เควินเดอะบอยนะครับ มีไหม เดี๋ยวผมพาไปดูนะ เควินเดอะบอยไม่มีนะครับ เดอะบอยไม่มีนะครับ สกิล Double Touch นะ กานาโชน่าจะไม่มีเหมือนกันปะกานาโชไม่มีครับผม ไม่มีจริงด้วยแล้วไอ้ตัว ซี เอ็ม เอฟ ล่ะ ซี เอ็ม เอฟ ไม่มีเหมือนกัน มี Rising Shot นะยิงไกล แล้วก็นี่มันตัวเรียกมันเขาเรียกว่าตัวตัวอะไรอะไอโรลีโรดริโก้นี่ครับ จะมีสองตัวนะที่ผมมี Double Touch กับซาร่านะครับ ที่ใช้สกิลนี้ได้นะ ก็คือสกิล Double Touch นั่นเองนะครับผม โอเคก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปดูการใช้สกิลนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค กดไปที่ Extra ครับผม แล้วก็ไปที่ Trending ครับผม Trending หนึ่งที แล้วก็ไปที่ Dream Team ครับผม ไปที่ Free Lending ครับ แล้วก็ไปที่อันแรกเลย โอเคครับผมมา เดี๋ยวผมพาไปดูครับผมว่ามันทำยังไงนะครับสำหรับสกิล Double Touch ปั่นโค้งนะ ดูครับผม สกิลนี้ครับผม มีแค่ซาร่ากับโรดิโก้โรดิโก้หรือเปล่านะครับ นี่เลย เห็นไหมครับ นี่ครับ Double Touch แบบนี้นะ เห็นไหมให้เรานะครับกด dash เนี่ย เห็นไหมครับ dash ตัวนี้ที่ผมกดเนี่ย มุมอ่าทางขวานะ dash แล้วก็ control นะ อันนี้เขาเรียกว่า control ปะผมเรียกว่า control แล้วกันนะครับ นี่ อันนี้ผมเลี้ยงบนเนี่ยก็คืออันนี้นะผม วิธีการใช้ก็คือนะครับผมให้เรากดที่ double touch หนึ่งครั้ง แล้วก็กดไปที่ dash หนึ่งครั้ง เวลาเราจะไปนะ สมมติว่าผมจะไปข้างหน้านะ โอเค ผมพาไปดูนะ นี่ผมผมจะไปข้างหน้านะครับ กด dash แล้วก็กดกดอันนี้เห็นไหมครับ ผมสอนอะไรวะเนี่ย ดูนะครับ เอาใหม่นะ <coughs> กด dash ดูเร็วแล้วก็กด control เร็วๆนะ ไปข้างหน้านะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่พร้อมกันนะ อ่า ดูนะผมวิธีนะ dash control นี่ครับแบบนี้เลยเห็นปะ dash control แบบนี้ครับ นี่สมมติสมมติว่าผมผมจะไปทางนี้นี่ป่ะเห็นไหม ก็คือกด dash ก่อนนะครับ ค่อยมากด control นะ นี่เลย โอเคเลี้ยงกลับมาครับผม ดูฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการปั่นแล้วกันนะครับ วิธีการ double touch แล้วก็ปั่นนะครับ จะเป็นยังไงนะ เนี่ยเห็นไหม double touch แบบนี้เลย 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 แบบนี้เลยครับผม แบบนี้ครับ เห็นไหม แล้วกลับมาครับผม double touch ครับ double touch double touch ปั่นโค้งๆครับผมตรงนี้ อือหือโคตรโค้งอ่ะ double touch ปั่นโค้งๆนะสำหรับซาร่าเรานะครับ โอเคครับ มาอีกครั้งหนึ่ง double touch ครับผม ก็คือนะ ผมสอนไปแล้ว กด dash เร็วๆ แล้วก็กด control เร็วๆ ทางที่เราจะไปนะ สมมติว่าผมไปทางทางนี้นะ ทางหน้าเนี่ย เนี่ย เห็นปะเห็นปะมันจะดึงบอลแล้วก็หลบนะครับ เอาใหม่ครับ นี่ไง โคตรง่ายสำหรับใครที่ทำไม่เป็นก็ดูคลิปนี้ได้นะครับผมนะ นี่เลย ไม่มีปุ่มให้ดูนะครับผมก็ขออภัยนะ เพราะว่ามันจะแหลกนะ อือหือ ปั่นเบาเกินไปนะครับเมื่อกี้นะ เปิดมาที่ซาร่าครับผม ซาร่าผลักออกมาใส่ แต่มัน โอ้ มันบินออกอะผมไม่ชอบเลย ผมต้องใส่ skill มาแล้ว ใส่ dribbling shot อะไอซาร่านะ เพราะว่ามันใส่ dribbling shot แล้วก็ดีสุดแล้ว นี่ครับผม เฮ้ย ออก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 จริง อีกทีครับผม double touch ซาร่านะครับ ปั่นโค้งอือหือ หายเลย ดูอีกทีครับผม skill double touch นะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะก็คือโรดิโก้ดีป่ะคนดู ดีป่ะ ปั่นโค้งครับผม อือหือ double touch ปั่นโค้งโคตรโค้งอ่ะ ใครอยาก ผมมีซอนนะ ใครอยากให้ผมรีวิวซอนก็คอมเมนต์นะครับ ผมมีไก่ซอนนะ double touch ครับผมปั่นโค้งครับผม โอ้โห ฮะ เข้าเหรอ ฮะ ผมไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้นะ double touch ปั่นโค้งนี่ครับโรดิโก้ครับผมดู double touch นี่ไง ดูครับเหมือนนีมาเลยดูดิ นี่อ่ะ เห็นปะดูนะครับ นี่ไง เหมือนนีมาเลยอ่ะ เอาออก โอ้ไอ้บ้าเอ้ยแหละซาร่าผมวิ่งไปวิ่งไป double touch ครับผมปั่นโค้งๆอือหือ โคตรคมอะโชว์ความเก่าไปหนึ่งที อันนี้คือโหมดฝึกซ้อมนะครับคนดู ก็ใครที่ยังไม่รู้ก็ไปดูคลิปอ่า ที่ลงไว้ได้นะ ไอ้คลิปอะไรวะ อ่า คลิปลงแรงอะลงแรงดิวิชั่นแปดซาร่า นะครับไปดูได้นะผมสอนไว้อยู่นะวิธีการเข้าเล่นนะครับ โอเคครับเอาใหม่หนึ่งทีครับผมสกิล double touch ของซาร่านะ เลี้ยงมา double touch ครับผมปั่นโค้งๆอือหือสามเหลี่ยมทองคำไปดี ดูครับผมเดี๋ยวผมจะเลี้ยงให้ดูนะสกิล double touch ก็คือแตะแล้วก็ แตะแล้วก็นี่เนี่ยเนี่ย แตะ dash เร็วๆนะครับทำเร็วๆนะครับผม ตอนแรกก็ทำไปช้าก่อนนะแบบนี้แล้วก็กดไป แล้วก็กดเร็วๆครับนี่ไงเห็นไหม แล้วก็ปั่นนะครับโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาดูปัด เกือบได้นะเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวผมพาไปเตะกับบอทอีกครั้งหนึ่งนะบอทอ่า ใช้สกิล double touch นะครับผมจะพาไปดูนะ คิว training ก็คือออกนะครับ เอาจาก training training extra นะครับผมแล้วก็ไปที่ training นะครับผมแล้วก็ไปที่ Dream Team นะครับไปที่ free training นะครับผมแล้วก็ไปที่อันที่สองนะก็คือเตะกับบอทผมจะทำ double touch กับบอทให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงรอชมเลยนะครับ มาเริ่มละครึ่งแรกนะครับผมซาร่า ไม่ผ่านว่าย ว่ายไปแล้วผม ไปแล้วไปแล้วผมซาร่าซาร่า ซาร่าซาร่าครับผม เราก็ขึ้นมา double touch ครับผมครับปั่นโค้งๆครับผมอือหือมงมาหนึ่งทีแทงครับผม มาที่ซาร่าปะ ซาร่าครับผม ซาร่าซาร่า double touch ครับผมปั่นโค้งๆอือหือผมตอนแรงเกินไป ไม่เป็นไรครับผม เรายังมีโอกาสเยอะนะครับเพราะว่าเราเล่นกับบอทนะ แต่ถ้าเล่นกับคนไม่มีโอกาสนะครับผมต้องทำให้ชินนะ นี่ไงซาร่าโอ้โหครับซาร่ามา โมฮัมเหม็ดซาร่าครับผม โมฮัมเหม็ดซาร่าโมฮัมเหม็ดซาร่า double touch ครับผมปั่นโค้งๆอือหือ โค้ง อ่าแรงเกินไปนะครับเราต้องปั่นตั้งแต่ มุมเหลี่ยมอะมุมเหลี่ยมทางเนี้ย ผมต้องปั่นเหลี่ยมนี้นะผมว่า อ้าว อ่าเตียวเพื่อเดียว นี่ผมคิดว่าผมต้องปั่นตรงนี้ เนี่ยประมาณเหลี่ยมเหลี่ยมเนี่ย เนี่ยครับ double touch ครับผมปั่นโค้งๆ อือหือ ยังไม่พออีกนะครับผมต้องเอาอีกนะครับ สกิล double touch นะครับ ก็ ใครยังไม่รู้ก็เอาไปใช้ได้นะ สำหรับใครที่รู้แล้วก็ ฝากกดไลค์ด้วยกันนะครับผม ไปแล้วผมกำนันโชค เอาเฮ้ย ไม่มีฟาวนี่หว่าลืม ตีมาครับผม ปั๊บ เปเป้ครับผม เปเป้แทง แทงมาที่ใครวะเนี่ย อินโด อินโดโอซาก้า ไม่ใช่ผู้ผิด ไปแล้วผม โมเมซาลา เกียวหลบ หลบเลี้ยงมาครับผม สกิล ดับเบิลทัช ปั้นโค้งๆครับผมตรงนี้ อืมมันก็โค้งอ่ะ โคตรสุด อ่า ผมบอกเลย ซาร่าปั่นอ่ะ เดี๋ยวรู้ครับผม เฟอร์มิน แทงครับผมมาที่เฟอร์มิน แทงไปที่ซาร่าผม ซาร่า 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 เต็มหลอดหลอดครับผม เต็มหลอด อืม ก็ประมาณนี้นะสำหรับการใช้สกิล ดับเบิลทัช นะครับผม ก็สำหรับใครที่ยังไม่ เข้าใจก็ขออภัยนะครับผม เพราะว่าผมไม่มีไอ้ปุ่มเปิดให้ดูนะครับผม วิธี วิธีการเล่นนะ โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ